สวัสดีครับทุกคน พบกับ FORFUN Channel สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Arsenal ครับ โอ้ ต้องยอมรับแบบนี้ครับทุกคน ตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้โซแคมเบลกับเวล่าเลยนะครับ ห้า ไอ ดี ทดลองสูตร ผมเปิดได้กิบโตซิวาหมดเลยนะครับ ทุก ไอ ดี เลยนะครับ กลัวว่าหลายคนจะรอนานนะครับ ก็เลยเอามาลงให้ดูก่อน แล้วก็ใครอยากเอาไปลองเผื่อว่า ไอ ดี ของคนอื่นอาจจะได้ตัวหลักๆแคมเบลกับเวล่าก็ได้นะครับ ขอบคุณทั้ง ห้า ไอ ดี ทดลองสูตรนะครับ คุณณัฐวุฒิจากอยุธยา คุณปัสลีจากพังงา น้องพีจากนครราชสีมา น้องอาร์มจากเชียงรายครับ และคุณยีนจากสุราษฎร์ธานีครับ มาครับ มาเข้าสูตรกันเลย สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่ รบกวนอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนเข้าสูตรก็ไปเปิดการ์ดบอลทองทิ้งก่อนนะครับ หรือไม่ก็ไปเล่นออนไลน์ก่อนสัก หนึ่งถึงสาม แมตช์นะครับ หรือไม่ก็ สเกล นะครับ สามถึงห้า ใบก็ได้เนาะ สำหรับคนไหนที่เปิดได้วิเอล่าหรือโซเคมเบลเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาสูตรมาแบ่งปันใต้คลิปได้นะครับ ผมไม่ถือเนาะ ก็อาจจะนำสูตรนั้นไปลองใช้กันดูนะครับ แล้วจะให้เครดิต เพื่อนๆที่เปิดได้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่แนะนำสูตรมาเนาะ ถ้าเปิดได้นะครับ จะได้แบ่งปันกันให้ทั่วถึงเนาะ ส่วนคนไหนที่จะเรียกสูตรหรือไม่เรียกสูตรก็แล้วแต่เลยครับ ใครจะเรียกอย่างอื่นเทคนิคแนวทางอะไรก็ได้ครับ ถือว่าการนำรูปแบบการเปิดไปใช้แล้วให้ได้ผลและออกไอคอนที่เราต้องการแค่นั้นแหละครับ ที่ผมต้องการไม่ต้องการให้ใครจะเรียกตามว่าจะเป็นสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับ มาครับเข้าสูตรแรกกันเลย สูตรแรก ที่เราได้จาก การเปิด ไอ ดี ทดลองสูตรนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับ เปิดดูข้อมูลรามอสครับ หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเปิดดูข้อมูล อุบาเมยังครับ หนึ่งครั้ง และกลับไปเปิดดูข้อมูลเวล่าครับ สองครั้ง หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับทุกคน ช่วงเวลาที่ผมเปิดได้บ่อย ก็จะลงไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้ว น้องๆที่เข้ามาดูแล้ว ยังไม่รู้สเต็ปการเปิด หรือช่วงเวลาที่ผมเปิดบ่อย ก็เข้าไปอ่านได้รายละเอียดใต้คลิปนะครับ เหมือนเดิมครับทุกคนใช้สูตรเดียวกัน ไอ ดี อื่นอาจจะไปออกตัวอื่นก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาครับ ไปดูสูตรต่อไปกันเลย สูตรที่สองครับ สูตรที่สองที่ได้จาก ไอ ดี ทดลองสูตรคือ สอง สอง ครับทุกคน เปิดดูข้อมูลเวล่าครับ สองครั้ง และเปิดดูข้อมูลลามอสครับ สองครั้ง สอง สอง ครับ เท่าที่เปิดมา สี่ห้า ไอ ดี เนี่ย ผมรู้สึกว่า แคมเบลกับเวล่าออกยากนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า ไอ ดี อื่นจะออกง่ายไหม ก็ลองดูครับ เอาสูตรไปใช้ดู ถ้า อยากลองนะครับ ยังไงเราก็ต้องใช้ทองเปิดกันอยู่แล้วครับทุกคน ก็นำสูตรไปลองหน่อยก็ไม่เสียหายเนาะ ถ้าได้ก็ดีไป ถ้าไม่ได้ก็ยังไงก็ต้องใช้ทองเปิดกันอยู่แล้วนะครับ พักหลังมากดทรายนับหกวิตลอดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย ตัวนี้หลายคนอาจจะไม่อยากได้นะครับ แต่ผมรับรองว่าตัวนี้เป็นตัวที่ เล่นเกมรับดีและก็เติมเกมลุกดีพอสมควรนะครับ สำหรับไอคอนที่ ทั่วๆไปเนาะ แต่ก็ยังดีกว่านักเตะที่ตัวธรรมดานะครับ เพราะว่าผมเคยลองใช้แล้ว คนนี้เติมเกมลุกดีแล้วก็มีความแข็งแกร่งครับ ตัวใหญ่เนาะ มาครับ เข้าสูตรที่สามกันเลยครับ สูตรที่สามของอาร์เซนอล ได้มาที่ สี่ หนึ่ง ครับ เปิดดูข้อมูลกิเบโตซิวาครับ สี่ครั้ง และไป จบที่เอเดนอาซาครับ หนึ่งครั้ง สี่ หนึ่ง ครับทุกคน ไม่แน่ใจว่าผมอ่านชื่อนักเตะถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ มองในทางบวกก็คือเป็นการกระจายความเสี่ยงครับทุกคน จะได้ไม่ใช้สูตรเดียวซ้ำๆหลายครั้งนะครับ อาจจะใช้วนสี่สูตร ห้าสูตรวนกันเลยก็ได้นะครับ หรือว่ายึดสูตรหลักสักสูตรหนึ่ง แล้วก็เอาสูตรอื่นเป็นตัวสลับนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนแคมเบลกับเวล่าผมลงแน่ครับ แต่ใจเย็นๆนะครับ ก็ขอเวลาหน่อย มันออกยากครับทุกคน ยอมรับเลยว่าออกยากนะครับสองตัวนี้ พรุ่งนี้น่าจะจบที่แคมเบลกับเวล่านะครับ แต่ถ้าคืนนี้ดึกๆ ถ้าผมไหวนะครับ ก็จะจัดให้ อาจจะลงให้อีกสักหนึ่ง อี พี นะครับ หรือไม่ก็เป็นพรุ่งนี้เลยนะครับ อ่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ พรุ่งนี้ผมก็ติดอบรมเหมือนกันนะครับ สองวันติดวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ ลงคลิปอีกทีก็คงค่ำๆแล้วครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนที่รอด้วยนะครับ ส่วนใครไหนคนไหนที่ อ่าเปิดเองได้แล้วก็ดีใจด้วยครับ ส่วนคนไหนที่ยังเปิดเองไม่ได้นะครับ จะรอคลิปก็เดี๋ยวค่ำๆพรุ่งนี้ผมจะลงให้อีกทีเนาะ หรือไม่แน่ครับ อาจจะเป็นตอนกลางวัน ถ้าผมลงได้อาจจะเป็นคลิปไร้เสียงนะครับ ไม่มีเสียงพากย์ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ ถ้าผมลงแบบไม่มีเสียงพากย์ ก็แสดงว่าผมติดงานจริงๆครับ แล้วก็อาจจะแวบไปนิดนึง เพื่อลงคลิปให้ทุกคนได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ มาครับ สูตรต่อไปครับ สูตรที่สี่ของ อี พี นี้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ครับ เปิดดูข้อมูลเวล่าครับ หนึ่งครั้ง และเปิดดูข้อมูล จิปิโตซีวาครับ หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วไปต่อที่ โซเคเมลครับ สองครั้ง และไปจบที่เอเดนอาซาครับ สองครั้ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ครับทุกคน เหมือนเช่นเคยที่ผ่านมาครับ ไอ ดี นี้เปิดได้ ซิลวา ไอ ดี อื่นอาจจะไปเปิดได้ตัวอื่นก็ได้นะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่ อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยครับ มีสเต็ปการเปิดที่ผมลงไว้ทุกๆคลิป ใต้คลิปทุกคลิปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย ไอ ดี นี้เจ้าของ ไอ ดี มีจิวิโตซิวาแล้วนะครับ ก็ผมก็ขอโทษขออภัยกันไปแล้ว ปัญหาออกซ้ำแก้ไม่เคยตกสักทีครับ ก็ต้องใช้การแรนดอมแล้วก็พึ่งดวงกันด้วยนะครับ ส่วนมากก็ ดวงบางคนก็อาจจะออกซ้ำบ่อยๆเนาะ มาครับ ไอ ดี ต่อไปครับ สูตรสุดท้าย สูตรที่ห้าครับ สูตรที่ห้าสำหรับ อี พี นี้ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับทุกคน เปิดดูข้อมูลวิเอล่าครับ สองครั้ง และ เปิดดูข้อมูลลามอสครับ หนึ่งครั้ง ต่อด้วยเปิดดูข้อมูล อูบาเมยังครับ หนึ่งครั้ง และไปจบที่โซเคมเบลครับ สองครั้ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับทุกคน กว่าผมจะทำคลิปจบ กว่าผมจะเปิดได้ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ หวังว่าหลายคนคงเปิดได้แล้วนะครับ โดยไม่ต้อง มาพึ่งสูตรเนาะ สำหรับคนที่เปิดยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงสูตรเพิ่มให้ ส่วนคนไหนที่อยากจะฝาก ไอ ดี ทดลองสูตรนะครับ ผมจะเปิดรับสมัครทุกๆวันจันทร์ เปิดแพ็ค วันพฤหัสถัดไปนะครับ เปิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ iconic หนึ่งตัว คนก็สมัครกันเยอะพอสมควรนะครับ ผมรับทุกคนไม่ได้ครับทุกคน เนื่องจากว่าผมมีงานที่ต้องทำ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้นะครับ ก็ต้อง แบ่งปันกันไปนะครับ คนไหนที่ฝาก ไอ ดี ทดลองสูตรไม่ทันนะครับ สามารถฝากพิเศษได้ติดต่อได้ทางแชทเพจ pes Thai by FORFUN Channel ครับ แชทเยอะตอบแชทช้าหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิป และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ไอคอนที่ต้องการ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ บาย